โอเคครับ อันนี้เราอยู่ใน Meta Quest 3 นะครับ เดี๋ยวจะมาดู FOV กันว่าการใช้งานจริง FOV ของ Quest 3 อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับ test FOV นะครับผม อันนี้คือมองไปตรงๆนะครับ ผมจะดูว่า FOV ถ้าเกิดว่ามองตรงๆจะเห็นหยุดสุดที่เท่าไหน จะไม่หันไปดูนะครับ อันนี้ผมจะมอง จิ้มตรงหางตา สีฟ้าตรงนี้ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเค ดูองศากันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง 90 นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมวางให้มัน เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ ตรงๆ อันนี้สุดขอบ ปึ๊ก นี่นะฮะ สุดขอบอยู่ที่ จริงด้วยนะครับ ไม่ถึง 90 ประมาณ 80 85 หรือเปล่านะ 10 20 30 ประมาณ 80 นะครับ ใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณ 80 องศานะครับ ถ้าเกิดว่าก้ม อันนี้คือมองตรงครับ ถ้าเกิดว่าก้มมาจะเห็นอยู่ราวๆนี้ เห็นอยู่ราวๆนี้ ตึ๊ก ก็ห่างจากเดิมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก้ม ปึ๊ก อันนี้คือห่างตาสุดๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ 90 นะครับ ถ้าก้ม แต่ถ้าเกิดว่ามองตรง อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ ไกลไป ถ้าเรามองตรงอ่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 80 องศา แต่ถ้าเกิดว่าก้มมาหน่อย จะอยู่ที่ประมาณ 90 องศาครับ อันนี้คือของ Quest 3 นะครับ เดี๋ยวไปดูของ Pico 4 Ultra กันนะฮะ ต่อไปก็มาดู Pico 4 Ultra นะครับ Pico 4 Ultra พอเข้า Steam VR มาจอยจะเปลี่ยนเป็นแบบของ Quest 2 นะครับ อย่างงนะครับ อันนี้คือ Pico 4 Ultra นะครับ Steam VR มันยังไม่รู้จักนะครับ ก็เลยต้องเป็นอันนี้เป็นกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า Pico 4 Ultra FOV ใช้งานจริงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดินไปหยิบอันนี้กันผม อึ๊บ โอเคเดินมาอยู่ตรงกลาง45องศา โอเคนะฮะ มองตรงนะครับมองตรง เหมือนกันนะครับปักริม หางตาที่มองเห็นนะครับ ปึ๊ก โอเค ยืนตรงนะครับอยู่ที่ประมาณ90 91 องศานะครับของ Pico 4 Ultra อันนี้คือเห็นหางตาทั้งคู่ในแว่นจริงนะครับ ถ้าเกิดว่า เราก้มลงไปล่ะจะเท่าไหร่ลองดูนะครับ ก้มลงมาอึ๊บ ก้มลงมาหางตาแว่นจริงจะอยู่ที่ นี่อยู่ราวๆตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อยู่ที่ข้างหนึ่ง110อีกข้างหนึ่งประมาณ100นะครับรวมก็ประมาณ105องศานะฮะตามสเปคมันเลยลองดูไหมครับ ก้ม มาหางตา ปึ๊บ โอเค ใช่ครับประมาณ105องศา อันนี้คือถ้ามองก้มนะครับแต่ถ้ามองตรงจะอยู่ที่ประมาณ มองตรงจะอยู่ที่ประมาณ นี่ มองตรงอยู่ที่ประมาณ90ฝั่งนี้90ฝั่งนี้100ประมาณ90นิดๆนะครับถ้ามองตรงๆโอเคครับผมจะเห็นนะครับว่า Pico 4 Ultra FOV จะกว้างกว่า Quest 3 รวมๆแล้วประมาณ10องศานะครับผม โอเคครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ